เอาแล้วนะครับ วันนี้แล้วก็อยู่ในโหมดแรง 4v4 นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาดูเทคนิคการเล่นของ
আমার লাইফে
ตี้แล้วนะครับ
আমার
ผมขอแบบ
তোমার স্ক্রিন শেয়ার
เปิดสักตัว2ตัวเลยแล้วกัน
তুমি ইয়া
มาดิ
আছে না
นี่ไงโดนไป1 นี่ไงโดนไป2มาดิน้องโผล่มา
তো ইয়া
โผล่มาอีกได้ไหม
First blood.
โผล่มา นี่ไงเก็บไป
Triple kill.
3ชิลชิลเลยเก็บ3แบบนี้ชิลเลยเพื่อนหวานเจี๊ยบเพื่อน
মারা
<laughs>
আমরা যেমন
มาตอนนี้เราก็อยู่
ভগবান
อู่เรือนั่นเองนะครับผมแมปนี้น่าจะเป็นแบบว่าที่เล่น
এই মানে টাকা দিয়ে
ที่ให้เล่นเยอะมาก มันมีแบบกล่องอะไรอย่างเงี้ย
First blood.
ตู้อะ
ওই কয়টা মারছে।
โอ้ไม่ตาย มาดิ
Double kill.
কি ভাই করে কি দেখাইলো?
তুমি আমার সাথে বাটপারি করো, বুঝছো?
มันสวยดูระเบิดโอ้โห
কিন্তু
โอ้โห
রমজান যাক তারপরে
ช็อตนี้ผมโดนระเบิดแบบ
রমজান যাইলে আমার তো অবস্থা মেঘলা যাবে।
เต็มบบ เลยอะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผม
দুই তিনটা নিয়ে
เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเล่นก่อนนะครับผม แต่ว่า
হ্যাঁ।
เราต้องดูแบบ
প্যানেল আছে
ตีเขาเล่นตีเราเล่นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ
না।
มา
কি রে
কি লেডিস
First blood. Double kill.
এরে না যদি আমার পরে তাহলে তো মারা খাইতাম। এই আমি খাইতে
โห เหลือ2 1เหลือ2 4นี่เองมา
হ্যাঁ।
เดี๋ยวขอแบบดูสเต็ปเพื่อนเล่นหน่อยละกัน
মেরে
โอ้โหลงไป1ลงไป2โอ้โหคมจัดสัตว์นี้ บอกเลย อุ้ย
Double kill.
เอาดี
Triple kill.
এই
คมแบบนี้เลยเหรอพี่
রিলোড আসছো কেন?
ผมว่ามันแปลกๆเลยนะนี่ หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดู ถ้าโดนหัวอีกนี้ผมว่าไม่ใช่นะถ้าอยู่แบบหลังรั้วอย่างเงี้ยโดนหัวนะ
নাই
เพื่อนนี่ผมแบบ
পাইছি
น่าจะคมแบบ คมจริงแหละ <laughs> มาดิ
না, আমার নেই
โอ้ผมว่าไม่มี สิทธิ์รอดแน่ๆน่ะ
এই তো সে কোনো কিছু
เจอดักแบบนี้พี่ โอ้ยเก็บสี่
আমার এই দিকে আমার শাশুড়ি মানুষ বললে
เก็บสี่ชิว
বললে পারি না।
ๆมา ตอนนี้ก็ต่ออยู่หอนาฬิกานะครับผมก็เลยปาดตัดมาอีกจังหวะหนึ่ง แล้วผมโดนโลนเอ้ยโดนโลนเอ้ยใช่ไหมเออนั่นแหละครับผม
মাইয়া মাইয়া
เชื่อมันทำให้ตัวดีเลยเนาะ
First blood.
การยิงก็ช้าโอ้โหเพื่อนคมไป เอาดี ผมบอกเลยตี้ผม ตีเนี้ยแบบคมทุกคนอะ โห คมทุกคนอะ รวมถึงผมด้วยแค่นั้นแหละ โอ้โหโดนไปหนึ่ง
কেডা রে আমার
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนกัน ผมว่าอีก อยู่ไหน
Double kill.
โผล่ไหม
কই কত লোকেশন এই মাত্র সকল বলে
อุ้ย
Triple kill.
อุ้ย
2,000 years later.
কইরো না।
เอาแล้วนะครับผมแล้วเรามาต่อเกม2กันเลยนะครับเพราะว่าเกมแรกอะ
পাগলা ভাই ওই দিনকে মানে
เราชนะนะครับแต่เขาเชิญเรามาแล้ว ก็
আমাকে এরকম বললো
เราก็ตัดภาพมาเกม2เลยนะครับผมมาดูอีกให้มันชัดเจนว่ามันจริงหรือใช่ไหมผมว่าฝั่งนู้นก็เริ่มแปลกๆเริ่มจะไม่ใช่แล้วฝั่งนู้นนะ
First blood.
เรานี่ไม่ขี้สงสัยจริงๆนะบางทีอะ
এটা
มาดิจะลำเหรอ ผมโดนว่ะ ให้เราก็ขี้สงสัยซะด้วยสิทีนี้ก็หวาวุ่นเลยอ่ะ
Double kill.
কয়টা রে ভাই চিনি
<laughs> โอ้ แต่ตีเราติดบูย่าหมดทุกคนนะ
এটা বলছে আমার এ জট
มีคนหนึ่งที่ไม่ติด
বললেন।
เกมนี้ก็อู่เรือเหมือนเดิมนะครับไม่ตาย เอาดี ลงไปหนึ่ง อย่านะ
এ ভাই লোকেশন জানি না।
ปาดเพื่อน โอ้โหโดนว่ะ เฮ้ยทำไมปืนเบาจังอ่ะ
দেখলো
ปืนลมปะเนี่ย
First blood.
ใช่ไหมได้คิดสงสัยใช่ไหม น่าจะเป็นปืนลมแหละ
Double kill.
โอ้โห ถือว่าเราให้เขามานำก่อน 2-0 นะ ถือว่าค่อยตามแล้วกันนะครับผมถือว่าต่อให้อย่างนี้ดีกว่ามา
এটা কোনটা
ตอนนี้เราก็น่าจะอยู่โคซินกนะครับก็คือเป็น
সাবধান।
เอาเรื่องอยู่นะ AK เนี่ยเปิดไกลมันอยู่นะ
এই মিয়া কভার থেকে তো বেরোয় না একটাও।
โอ้โห ผมโดนว่ะ
সবগুলা ফেলতেছে।
ผมว่าแล้ว
বেরোয় না, বেরোয় না, রিভাইভ
มันยืนเล็งนานๆเนี่ย snipe ซะด้วยเปล่า
মাইকে।
วันนั้นจะเป็น snipe นะ
একটা আমার লোকেশন থেকে আমার স্কোপ করে বসে।
ถ้าเพื่อนวิ่งมานี่น่าจะชุบทันอ่ะ เพื่อนวิ่งมาหน่อยได้ไหม
একে টিম আপ করে দিই।
ดึงหน่อย Help me Help me
সুন্দর বসছে।
Help โอ้โห เพื่อนไม่แล ดูดิ เพื่อนไม่เหลียว เพื่อนไม่แล
তোমারে দেখতেছে না, আমারে দেখতেছে।
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราดูเพื่อนเล่นนะครับผม
এখন বাড়ানো কথা, এখনো বাড়ানো। কি ধৈর্যশীল এনিমি রে ভাই,
ผมน่าจะฝากความหวังกับเพื่อนอยู่ได้
বসে
เอ้ย ได้ อยู่
আমার বাসায় শুধু পরে আমি মাইরে যাবো।
มา
First blood.
เพื่อนต้องโซและสเต็ปเนี่ย อ๋อ
পাইবা
แป๊บนึงนะ
বেরোবো না তখনই মারবে।
เมื่อกี้ผมดูผิดใช่ไหม
ধৈর্য।
เมื่อกี้เราดูผิดใช่ไหม หรือคนอีกคน
ক্যামেরা অন করছে না, মরতেও পারে না।
ยิง
কি রে ভাই, এখনো বেরো না, বেরোলে
ตอนนี้กำลังยืนแลกอะไรกันอยู่อะ
কি হইতেছে এটা?
ว่าต้องแลกอะไรกันสักอย่าง น่าจะเป็นสไนเปล่า
শেষ হইতেছে।
แลกปืนกันเหรอ
এ দেখছো, এ দেখছো, এ মরতেছে।
ใจเย็นนะ
এটা হ্যাকার, এরা
ทะลุบ้านเลยเหรอเอาดี เฮ้ย มาจัด
এ
โอ้โห
Double kill.
คมจัด โดนหัวด้วย
Triple kill.
ไม่พลาดอ่ะ มันเหมือนแบบว่า เป้ามันไม่เคลื่อนอ่ะ เป้ามันแบบมันจะล็อกตัวหรือล็อกหัวอะไรสักอย่างนึง
ওইটা যে রিপোর্ট মারছে, রিপোর্ট মারো
แต่ ถามว่าเป้ามันเคลื่อนไปแบบไม่ โดนไหมไม่มีนะ
আমার আইডিতে দুইটা যায়
แต่โดน ถึงไม่โดนหัวก็โดนตัวอะไรเงี้ยมีเปอร์เซ็นต์โดนสูง
আবার গিয়ে মোটামুটি।
ใช่ครับ ประมาณสัก 70%
ওই হাই রে,
แล้วผมตัดภาพมาตรงที่โอ้โห
এই
ตรงช็อตที่เพื่อนเขายิงเลยนะครับผม เพราะว่าผมน่าจะตุยคนแรกตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไรเขาโฟกัสผมอะใจเย็นนะเพื่อน อย่า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า คือ
Double kill.
โอ้โห
এদিকে
ของดีว่ะ
Triple kill.
โอ้ย ฝั่งนู้นก็ของจริงนะ ฝั่งนู้นก็นี่ไง ของผมมันจริงกว่าไง ตีผมมันจริงกว่าไงครับ เล่นเกมนะแต่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า SVD นะครับ SVD SSVD อยู่ไหน SVD นะ ครับ
ওইটা কিন্তু লোকেশন
เพราะว่าฝั่ง คุณก็มีของดีเหมือนกันนะครับผม
এই দেখো আর এই দেখো
ฝั่งผมก็มีฝั่งผม
ওই
ฝั่งเขาก็มีนะครับ ก็คือ
ভাই আমার
วินวินนะครับ ต่างคนต่างตี้ ต่างมีของดี
দূর ভাই, তোমার কল আসবে
เหมือนกันนะครับ ผมว่า
করো, ওগুলো
ของเขาก็น่าจะดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ
রমজান শেষ হোক।
คมครับ คมยอมรับว่าคมฝั่งนู้นนะ
দিকে দেখো, এই তো দিলাম।
মাইরা দিছি এখন।
ของเราก็คมเหมือนกันครับ ของดีอ่ะดูดิ ดูดิ
Double kill.
Hacker hacker মাথায় বসে
ให้ผมแบบไม่เลียไม่เหลวเอ้ยไม่เหลียวไม่แลเอ้ยไม่เหลียวไม่แคร์เอ้ย
Double kill. Triple kill.
কিন্তু বাটপারি না ভাই, আমি একটা হ্যাকার মারেছি, হ্যাকার মারা
ถูกหรือ เปล่าเออนั่นแหละ
চেষ্টা
มา ไหนลองวัดกันให้ดูหน่อยดิว่าใครจะไหวหรือ เปล่า
কোন দিকে পড়ছে আর ওই কোন দিক থেকে। এ ভাই ভাই ভাই,
โอ้โหโดนตัดไปหนึ่งโอ้โห
কি left right
ผมว่าแล้วตีเขาก็มีของดีเหมือนกัน 3-3 แล้วอ่ะจะทำไงดีทีเนี้ย
এই left right
ว้าวุ่นเลยดิ
আরে আমাদের এই প্লেয়ার গুলো আনবে না ভাই, হ্যাকার দুইটা ওইদিকে আর দুইটা এদিকে।
ตีขึ้นตรงหมดเพื่อนระวังระเบิด
অনেক কিছু
เดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกัน
আমি
เช็คอีกลูก อุ้ยเก็บหมดนั่นน่ะ ดอกละ 30-40 เอาไปหนึ่งเราก็ไปหนึ่งเขาไปหนึ่ง
First blood.
Magic bullet লাগতো তাহলে হয়ে যেত, ম্যাজিক বুলেট লাগাইতে পারো বেরোনোর জন্য নাই। চলো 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 চলো, ওই বুঝে ফেলেছি, এদিকে যাও, আবার ওইদিকে
เดี๋ยวผมขอสับ snipe แบบโชว์หน่อยแล้วกัน ไม่ได้สับนาน กำลังหัดเล่น snipe อยู่นะครับโอ้โหโดนทีนึงอ่ะผมบอกเลย
আর ওই ওই
snipe อ่ะไปกันเลย ทั้ง2 เม็ดอ่ะตุย ทีนึงอ่ะครึ่งหลอด
আর যায় না, সাথে যায় না প্লেয়ার।
ครึ่งหลอดอีกนิดเดียวก็จบ
হ্যাকার হয়ে জীবন একটা কিছু মারতেই
มันแรงอ่ะบวกกับอัตราการยิงแล้วก็ damage ที่
আর
มันเข้าดอก100 กว่าแล้วก็
দুইটা হ্যাকার আছে।
skin ปืนของอัพ โอ้โห ผมบอกเลยรวมๆก็2อัพอ่ะ นี่ไงโอ้โหผมโดนสวนนะ
আরে
ผมโดนสวนอ่ะดูดิ สับเร็วมาก ดิ
Triple kill.
ดูดิ snipe ฝั่งนู้นหมดสิทธิ์อ่ะ
তিনটা হ্যাকারের পিটাইছে ওরা কি।